คุณเข้าซื้อ Bitcoin ด้วยการดูกราฟหรือเข้าซื้อตามความรู้สึกกันแน่ หลายคนนะครับเข้าซื้อ Bitcoin ด้วยการใช้ความรู้สึกมากกว่าที่จะมองหาปัจจัยพื้นฐาน หรือการใช้เทคนิคเพื่อมาช่วยในการวิเคราะห์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันครับ ระหว่างเหตุผลกับอารมณ์ จากผลการสำรวจนะครับพบว่าคนส่วนใหญ่มักเข้าซื้อบิตคอยน์ด้วยอารมณ์มากกว่าดูกราฟที่ถูกวิธี และเมื่อต้องทำการตัดสินใจเราทุกคนล้วนแต่ต้องมีเหตุผล เพื่อรองรับการกระทำเสมอครับ แต่เมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างแล้ว หลายคนกลับละเลยองค์ประกอบเหล่านั้น แล้วเลือกใช้อารมณ์ในการเข้าซื้อบิตคอยน์แทน แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่นักเทรดที่ดีควรทำครับ เพราะการจะเลือกลงทุนในแต่ละเหรียญนั้น เราจะต้องพิจารณาจากปัจจัยพื้นฐาน ทั้งในด้านการใช้งานและปริมาณการซื้อขายในตลาดของสิ่งที่จะเลือกลงทุนด้วยนะครับ อ่อนไหวไปกับราคาที่สูง น่าลงทุน ปัจจุบัน Bitcoin นะครับมีราคาที่สูงกว่าราคาของดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศ ที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว เท่านั้นยังไม่พอยังแซงหน้าทรัพย์สินที่เก่าแก่อย่างทองคำที่มีตำนานมากกว่า ห้าพัน ปี แต่แม้ว่าบิตคอยน์จะยังคงมีมูลค่าทางการตลาดไม่ถึงครึ่งของทองคำแต่อุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัลที่กำลังมาแรงในขณะนี้ก็สามารถสั่นคลอนระบบการเงินของโลกเก่าได้ อีกทั้งบิตคอยน์ถึงแม้จะมีความผันผวนทางการตลาดสูง แต่ก็สามารถทำกำไรได้อย่างงอกเงย นักลงทุนส่วนมากจึงมักอ่อนไหวไปกับผลตอบแทนของราคาในตลาดครับ ความรู้สึกที่นำเหตุผล แม้ว่านักเทรดหลายคนนะครับจะกระโดดเข้ามาในจังหวะที่บิตคอยน์สามารถทำกำไรได้ แต่ในตลาดนี้ที่มีความผันผวนเช่นนี้ เราคงจะไม่ได้กำไรเสมอไปครับ เพราะการเคลื่อนไหวของราคาของบิตคอยน์นั้นในแต่ละครั้งนั้นค่อนข้างรุนแรงมากครับ เรียกได้ว่าสวิงขึ้นสวิงลงสุดๆเลยนะครับ จากการสังเกตกราฟที่ขึ้นลงแบบผันผวน บางครั้งมือใหม่หลายคนที่กำลังเข้ามาในตลาด อาจจะเกิดความสงสัยและหลงลืมไปเลยว่าราคาที่แท้จริงของมันนั้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่กันแน่ แต่สิ่งที่ทำให้นักเทรดมือใหม่กล้าเข้ามาเสี่ยงเพียงเพราะคาดหวังในเวลาไม่ช้า หากเข้าซื้อบิตคอยน์และมีความอดทนมากพอ ก็จะได้เห็นกราฟราคานั้นพุ่งทะยานไปแตะจุดสูงสุดให้เห็นก็เป็นไปได้ครับ ปัจจัยพื้นฐานที่นอกเหนือเหตุผล และมันอาจจะดีกว่าไหม หากเรารู้ถึงการดูกราฟที่ถูกวิธี เพื่อใช้ในการเทรดมากกว่าการพยายามมองหาเหตุผล ด้านปัจจัยพื้นฐานของ Bitcoin แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ที่จะเข้าใจในด้านปัจจัยพื้นฐานของ Bitcoin ที่มีความซับซ้อนและมีหลักการทางเศรษฐศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก หลายคนจึงเลือกใช้เทคนิคการดูกราฟ ในการเข้าซื้อ Bitcoin มากกว่าการมองหาเหตุผลหรือปัจจัยพื้นฐานของมันครับ การวิเคราะห์เชิงเทคนิคที่มีอะไรมากกว่าการพยากรณ์ การใช้เทคนิคมาช่วยในการวิเคราะห์กราฟ จะช่วยให้เราประเมินถึงทิศทางความเป็นไปได้ของการเคลื่อนไหวของราคาครับ ความเข้าใจถึงระดับแนวรับแนวต้านที่ถูกต้อง องค์ความรู้เกี่ยวกับกราฟแท่งเทียน การรับรู้ถึงพฤติกรรมราคาจากการตอบสนองของตลาด หรือ price pattern หลักทฤษฎีต่างๆ อย่าง Wave Theory หรือ Wyckoff Method Logic รวมไปถึงการวิเคราะห์เชิงปริมาณและสถิติครับ การวิเคราะห์ด้วยปัจจัยทางเทคนิคหรือเหตุผลใดๆก็ตาม จะไม่เกิดผลที่น่าพอใจ หากว่าเราขาดการบริหารความเสี่ยง หรือ Money Management เพราะมันสำคัญต่อการวางกลยุทธ์และกระบวนการทั้งหมด แต่เมื่อเราบริหารความเสี่ยงได้ดี และนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับกลยุทธ์ หรือเทคนิคที่เรามี ก็จะอยู่ในตลาดแห่งนี้ได้อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ และวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ